ชีวิตเมียฝรั่งหนีไม่พ้นคำดูถูก ดูถูกแบบไหนเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ แม้กระทั่งเมียฝรั่งด้วยกันยังดูถูกกันเลย เออ เป็นเรื่องธรรมชาติปะ <laughs> แต่ สิ่งไหนจะแย่ที่สุดนะคะ สิ่งไหนจะรู้สึกทำให้ตัวเองรู้สึกหมดพลังที่สุดก็คือครอบครัวของเราเนาะ วันนี้ยายจ๋าเพิ่งไปคุยกับพี่เขานะคะ มาใหม่เนาะ ชาวบ้านหรือว่าพี่น้องอาจจะมอง เขาเรียกว่าความคิดเดิมๆ ผัวฝรั่งต้องรวย ผัว ผัวฝรั่งต้องมีเงิน ผัวฝรั่งต้องกลับไปสร้างบ้านหลังใหญ่ ซึ่งยายจ๋าก็ไม่มีในตรงนี้นะคะ <laughs> เนาะ เออ แล้วแกก็มาคุยกับยายจ๋า เนาะ เออ แล้วทีนี้ความรู้สึกแย่ พยายามที่จะปรับตัวเอง เพิ่งจะมาอยู่ใหม่นะคะ ยังไม่ถึงปี อ่า เจอปัญหา แล้วกับแฟนก็ยังปรับเปลี่ยนไม่ได้ การพูดหลายๆอย่างก็ยังไม่กล้า อ่า โชคดีได้มาคุยกับยายจ๋า แล้วก็พี่อีกหลายคนนะคะ ได้มีพลัง แล้วพี่เขาก็บอกว่าขอบคุณวิดีโอเนาะ จะ จะ อ่า เป็นกำลังใจอย่างดี แล้วจะสู้ต่อไป แกว่าอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่าใครจะไม่เข้าใจ อ่า เราก็จะสู้ในแบบของเรานะคะ มันต้องให้เวลากับตัวเอง อืม อ่า การที่ อ่า คนไทยเรานะคะ พ่อแม่ครอบครัวทางเมืองไทยเราเนี่ยเข้าใจว่า ลูกสาวได้ผัวฝรั่งจะต้องมีเงินทองก้อนโต จะต้องไปสร้างบ้านหลังใหญ่นะคะ อ่า จะต้องช่วยเหลือพี่น้อง อันนี้เป็นธรรมชาติเนาะ เป็นธรรมชาติของ อ่า เขาเรียกว่าความคิดเก่าๆ แต่ที่จริงแล้วมันอยู่ที่เรานะคะ ว่าเราจะเปิดใจยังไง คุยยังไง เราเจอยังไงเนาะ สิ่งสำคัญขอให้สามีที่เรามาเนี่ยรักเราเข้าใจเรา และช่วยเหลือครอบครัวเราบ้าง อันเนี้ยเราก็พอใจแล้ว อย่าลืมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยดิ้นรนทุกๆวันเนี้ย อ่า ก้าวมาตรงเนี้ยในจุดเนี้ยที่หลายๆคนดูถูกเนี่ยว่าเมียฝรั่งเนี่ย เพราะเราอยากหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองอ่า เราดิ้นรนเพื่อครอบครัวนะคะ ใครล่ะจะคิดว่าก้าวมาตรงนี้ อืม มาไกลมาแสนทรมานมาสู้เมืองหนาว แล้วมันไม่ได้อะไรนะคะ นี่เป็นจุดสำคัญ เพราะฉะนั้นทุกๆคำดูถูก เราจะต้องเอาเก็บมาเป็นพลังมาเป็นบันไดนะคะ อย่าเสียเวลาร้องไห้กับมันเลย ยายจ๋าก็เคยโดนนะคะ มีผัวฝรั่งแล้วไม่สร้างบ้านหลังใหญ่ เมื่อไหร่จะมาสร้างบ้านสักทีอะ อะไรอย่างเงี้ยจากปากชาวบ้านหรือว่าคนอื่น แต่นั่นไม่ใช่เป็นหัวใจสำคัญนะคะ ยายจ๋ารู้ว่ายายจ๋าได้ช่วยพ่อแม่ได้ช่วยพี่น้อง ได้ช่วยครอบครัวในแบบที่เราทำได้ ตรงเนี้ยดึงมาเป็นพลังดีกว่าเนาะ แล้วยิ่งคนที่มาเริ่มต้นใหม่ๆ ยายจ๋าขอบอกเลยว่าพยายามเข้มแข็ง หนึ่ง เรายังต้องเรียนรู้ภาษานะคะ สอง เราต้องปรับตัวเข้าใจให้เข้ากันกับสามี เพราะสามีก็ยังเขาเรียกว่าต่างคนต่างเรียนรู้ในช่วงปีแรกๆเนาะ ถ้ามีโอกาสได้เรียนหรือว่าได้เรียนศึกษาอาชีพ ถ้าไม่รีบจนเกินไปที่จะทำงานให้ทำนะคะให้ทำเพราะว่านั่นคืออนาคตของเรา เนาะแล้วสามีเราก็จะภูมิใจในตัวเราด้วย แต่มันก็จะมีข้อแย้งคือถ้าสามีเราวางแผนไม่ให้เราทำงานให้เราดูแลครอบครัวนี่เราก็ต้องมาพูดคุยในภาระหน้าที่ที่เราต้องดูแลนะคะอย่ามากจนเกินไปแล้วก็อย่าน้อยจนเกินไปเอาให้พอดีหนึ่งสามีไม่เดือดร้อนสองตัวเราพอช่วยเหลือครอบครัวได้ตัวเราพอมีความสุขนิดๆอ่าให้เวลาสักนิดวันข้างหน้าถ้าเราเข้มแข็งขึ้นเราก็ค่อยขยับขยายนะคะแต่อย่าคิดที่จะบอกว่าไม่พูดรอก่อน ยิ่งรอนานมันยิ่งยากหนึ่งเขาเข้าใจว่าเราเป็นแบบนั้นแล้วนะคะตามใจจนเกินไปแล้วให้เวลาเขามากจนเกินไปฝรั่งเขาก็จะชินในสิ่งที่เราเจอเมื่อไรเราเปลี่ยนแปลงหรือพูดคำเพิ่มขึ้นมา มันผ่านไปหลายวันหลายปีแล้ว เขาก็จะรับไม่ได้นะคะอ่าผู้หญิงเรามีมายาหญิงไม่ว่าสามีไทยหรือฝรั่งเนาะสามีของเราเองเราต้องรู้ทุกข์รู้พูดรู้ปลอบ นะคะ อ่าเราต้องเรียนรู้เขาเพื่อดึงเข้ามาหาเราอย่างไม่ได้ห้าสิบห้าสิบก็ยังดีนะคะเอออันนี้เป็นจุดสำคัญเนาะมาใหม่ๆหลายๆคนตามใจสามีเนาะสามีดูแลเราอย่างดีเออเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปแล้วเก็บความทุกข์ใจไว้ในหัวใจตัวเอง อืมหนึ่งไม่กล้าพูดยังเกรงใจ สอง ให้เวลา นะคะ ฝรั่งหนึ่งงอนไม่เข้าใจอันนี้พูดเลยนะมาใหม่ๆเนี่ยให้ฉะฉานนะคะยายจ๋าเคยงอนมาแล้ว เขาไม่ใจคำไม่เข้าใจคำว่างอนนะคะยายจ๋าบอกเดี๋ยวไปเองก็ได้พอชวนเขาไปส่งเขาแล้วนิ่งนะเดินไปยืนรออยู่หน้าบ้านเป็นชั่วโมงฝรั่งไม่เดินไปตามนะคะเราเดินเข้ามามองหน้าทำไมไม่มา เพราะตอนนั้นยายจ๋ายังขับรถไม่เป็นยังไปเออเขาเรียก ไปไหนเองไม่เป็นเออบอกอย่างนี้นะคะขอโทษขออภัยพูดผิดพูดถูกพี่น้องอืม ทีนี้เอ้าก็เธอบอกว่าเธอจะไปเอง จบนะคะโมโหจนเดือดแต่เดือดไปทำไมอ่ะเราเดือดอยู่คนเดียว <laughs> เราเดือดอยู่คนเดียวเขาไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะนี่เป็นจุดสำคัญเนาะหนึ่งเราพูดเราเคลียร์เรารู้สึกยังไงบางครั้งระบายบ้างอืมร้องไห้บ้าง ขอโทษถ้าเราทำผิดอย่างเงี้ยถ้าเราโวยวายยายจ๋าอันนี้คือคือสิ่งที่ยายจ๋าทำนะเอ่อเวลายายจ๋าทุกข์ใจหรือคิดถึงลูกยายจ๋าร้องไห้เขาก็จะมากอดบางทีก็โวยวายว่าเหนื่อยนะที่นี่นั่นนี่ตอนใหม่ๆนะคะอืมเขาก็จะมาปลอบเราเนาะแต่ว่าเราก็บอกเขาว่าเนี่ยฉันก็ไม่รู้จะคุยกับใครนอกจากกับเธอเพราะเธอคืออ่าหัวใจของฉันที่นี่คือเสาหลักของฉันที่นี่ ถ้าเธอไม่เข้าใจไม่รู้ฉันจะอยู่ยังไงอ่าสิ่งนี้ เราอย่าได้แต่โวยเราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจด้วยความรู้สึกนั้นเป็นยังไงนะอ่าแล้วทีนี้มา อ่าตอนห้าปีที่ผ่านมายายจ๋าเคยน็อกนะคะ อ่ากระดูกเส้นทับสันหลังเนี่ย อ่าชนิดที่ว่าสามเดือนนอนอยู่กับที่นอนยายจ๋าก็โวยวายเลยร้องไห้ฉันไม่อยากตายที่นี่นะ <laughs> ฉันจะกลับไปตายกับพ่อแม่ของฉันนะคะเออเขาก็บอกว่าดูแลรักษาก่อนโอเคตามขั้นตอนถ้ามันไม่หายเดี๋ยวฉันส่งกลับบ้านนะคะอืมโอเคเราก็ใจเย็นรักษาตามที่นี่เพราะหมอที่เนี่ยเขาตามขั้นตอนเนาะทำอะไรก็ช้าใจเย็นๆแต่มันก็ดีขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราก็ถึงรู้ว่าช่วงเราเจ็บเราป่วยเขาดูแลเรายังไงเขารับผิดชอบสิ่งที่ เราต้องรับผิดชอบไหม อ่าหลายๆจุดหลายๆอย่างหนึ่ง นะคะผัวเมียกันค่อยเป็นค่อยไปค่อยพูดค่อยปลอบ อืมในหัวใจ ไม่ใช่ว่าเก็บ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 ไว้อยู่ในใจตัวเองคนเดียว พอเก็บเก็บเก็บไปแล้วพอมันพังปุ้มทุกอย่างพัง นะคะเขารับไม่ได้ มีแต่พังแล้วฝรั่งนะถ้าตัดมันตัดตึ๊บเลยนะมันไม่มีน้ำใจเลยนะเห็นหลายๆคู่นะอันนี้เป็นจุดสำคัญแต่ ถ้าเราโวยวายแล้วเราเคยพูดไว้ถึงเวลาพอเราพูดปั๊บก็เราพูดแล้ว เนี่ยมันจะเป็นข้อหนึ่งสองเป็นหลักฐานเออเป็นคำยืนยันว่าเราได้คุยล่วงหน้าไว้แล้วเกินเกินหรือพูดเล่นพูดหัวพูดหยอกหรืออะไรก็ได้ไว้แล้วนะคะแล้วสิ่งที่มันเกิดตามมา อืมสิ่งที่มันเกิดตามมาเราก็จะม้วนเอามาใช้ได้ มันจะเป็นเหตุผล ที่เรา ได้คุยนะคะกับสามีเนาะอันเนี้ยยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าการที่เรามาอยู่ใหม่อย่าโชว์แต่เก่งอย่างเดียว นะสิ่งไหนที่เขาช่วยให้เขาช่วยสิ่งที่ไหนเขาทำให้เขาทำ เพราะอ่ามันจะเป็นสิ่งที่ต่างคนต่างดูแลกันเราก็มีความสุขเขาดูแลเราบ้างเราดูแลเขาบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำทุกอย่างแต่บางครั้งพอเราเหนื่อยใจเราก็หมดแรง อ่าเราก็หมดแรงนะคะยายจ๋าทำงานที่นี่มาตลอดตั้งแต่แรกอืมเราก็เลยอ่าเห็นในสิ่งที่เขาก็ช่วยเหลือเราธรรมดาผัวเมียก็มีปากมีเสียงกันบ้างไม่ว่าเรื่องลูกหรือเรื่องอะไรนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาอันนั้นอ่าถ้าเกิดมันไม่เกินหนักบ่ากว่าแรงเราก็อภัยให้กันไปมันก็เหมือนอ่า คู่ชีวิตเนาะทางเมืองไทยก็เช่นกันนะคะเป็นธรรมชาติแต่ถ้าเรามีสิ่งดีที่มากกว่าวัดกันเราก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะอย่าห่วงเก็บกั้นนะคะอย่าห่วงแต่โทษอืม ปัญหาที่เกิดนะคะเราย้อนคิดถึงตัวเองว่าเราพูดไหมเราเคลียร์ไหมเออเราทำอะไรให้ตัวเองสบายใจมั่งหรือเปล่า นะคะอืมไม่ใช่ว่ามีแต่เกรงใจเกรงใจคนอื่น แล้วเอามาอยู่ในหัวใจเราไม่ว่าเรื่องพี่เรื่องน้อง เออ เรื่องสามีนะคะ พูดออกมาบ้าง เนาะ พูดออกมาบ้างนะคะ พี่เขาร้องไห้ หนึ่งมาอยู่ใหม่นะคะ สอง ตอนนี้ก็เป็นโรควิบวับที่ไปไหนไม่ได้ด้วย เออ สาม เจอปัญหาปรับตัวในครอบครัวของสามี เนาะ สี่ เจอปัญหาทางบ้าน ประทังเข้ามา อ่า อยากได้ดังใจ อยากเห็นลูกสร้างบ้านให้ อ่า ผัวฝรั่ง เงินตกมาจากฟ้าเหรอคะ เนาะ คำนี้เราพูดออกไป เนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็ช่างขอให้ได้พูด บางครั้งพ่อแม่ได้เราก็ต้องพูดให้เข้าใจนะคะ เพราะเราจะต้องสู้ ทรมานหัวใจอยู่นี่คนเดียว ยายจ๋าบอกพี่เข้าไปอย่างนั้นนะคะ แล้วอยากให้ทุกคนเข้มแข็งเนาะ กล้าที่จะพูด คนไหนนะคะ คนไหนที่เจอครอบครัวไม่เข้าใจ เนี่ย พูดไปเหอะ ถ้าพูดแล้วเราต้องดัดนะ อันนี้พูดจริงๆ ขอโทษขออภัย ถ้าไม่ถูกใจคนทางบ้านนะคะ เพราะยายจ๋าก็สงสารเนาะ สงสาร หลายๆคนแล้วอยากให้พ่อแม่หรือทางครอบครัวเข้าใจบ้างนะว่า มาอยู่เมืองนอกใช่ว่าสบาย เออ อดหนาวนะคะ อดอาหารไทย อืม ยังจะต้องมาปรับตัว และยิ่งยังไม่ได้งานทำอย่างนี้ มันจะทุกข์ใจขนาดไหนนะคะ เออ แล้วใครล่ะจะเข้าใจ ถ้าเราหันไปคุยกับพ่อแม่แล้วพ่อแม่ไม่เข้าใจ คนที่ทรมานก็คือลูกสาวของท่านเองนะคะ ทรมานสุดใจที่ยายจ๋าได้คุยเนี่ยเนาะ ถ้าคลิปนี้ทำให้ไม่พอใจหลายๆฝ่าย ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเนาะ อยากให้รู้ซึ้งถึงชีวิตต่างแดนนะคะ ความรู้สึก จากเมียฝรั่ง ที่ครอบครัวไม่เข้าใจ แล้วมาพูดคุยปรึกษากันเนาะ เออ ยายจ๋าก็แนะนำได้แค่นี้ เพราะสิ่งที่ยายจ๋าพูด ยายจ๋าทำนะคะ ทำแล้วมันดีแก่ตัวเราเนาะ พอพ่อแม่ พ่อแม่คือคนที่เรารัก ครอบครัวคือคนที่เรารัก คือหัวใจที่เรามาที่นี่เพื่อจะช่วยเหลือและดูแลเนาะ อ่า แล้วถ้าเกิดคนที่เรารักครอบครัวเราเนี่ยไม่เข้าใจเรา โห บอกเลยนะ โลกมืดไปครึ่งซีกแล้วอะ จริงๆ เมื่อก่อนยายจ๋าเป็นคนคิดมากเนาะ ก่อนที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โอ้โห บอกเลยว่ามันไม่ใช่ง่าย แต่ถ้าเราทำแล้วนะคะ อ่า เราเองจะดีขึ้นเนาะ เอาที่เราทำไหว สมมติ อ่า ไม่สมมติเราพูดความจริง ถ้าเกิดว่าเราอยู่เมืองไทยเหมือน ทำงานโรงงาน เมื่อก่อนยายจ๋าก็ทำงานโรงงาน มีหนี้มีสินไม่ได้ใช้ ทำไมอยู่กันได้ เออ แล้ววันนี้พอลูกมาอยู่เมืองนอกภายในหนึ่งปีกว่าๆ แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่แย่นะคะ อ่า ปีวิกฤต แค่ชีวิต ที่เราปลอดภัยกับโลกวิบวับเนี่ย ก่อนไหมอะคิดเอาชีวิตเราก่อนไหมอะ เอาความปลอดภัยก่อนไหมอะช่วงนี้อย่าเพิ่งคิดไปไกลอย่าเพิ่งคิดในสิ่งที่ ความหวังนะคะ ยังไงยังไงเนาะยังไงยังไงเมียฝรั่งทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าไม่เคยทิ้งครอบครัว ทุกคนนะคะสู้งาน เพื่อครอบครัวกันทั้งนั้น จริงๆแล้วอ่ะเราตัวคนเดียวเนี่ยเนาะเหมือนพี่เขาเนี่ยไม่ต้องทำงานก็ได้ อืมแล้วแกไม่มีลูกด้วยนะก็มีแค่พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะตัวเราคนเดียวเนี่ยฝรั่งรักเราเนาะก็คือเมียนะคะเขาก็ดูแลเราดีอยู่แล้วเหมือนยายจ๋าเนี่ยไม่ต้องทำงานก็ได้อ่าอยู่ได้สบายสามีดูแลได้สบายกันดูแลลูกเต้าได้สบายแต่สิ่งที่เราเลือกเราทำเพราะเรารักที่จะช่วยเหลือครอบครัวอ่าแล้วยายจ๋าชอบที่จะทำงานนะคะมันเป็นคุณค่า ของตัวเรา เนาะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นหลักค้ำประกันให้กับตัวเราและลูกๆและครอบครัวนะคะแต่ทีนี้คนที่เพิ่งก้าวมา ในจุดตรงนี้ยังไม่มี แล้วยังหาความสบายใจจากคนที่รักสุดใจไม่ได้ มันแสนทรมานจริงๆนะคะเนาะอยากบอกทุกๆคนว่า สู้ๆแต่สู้อย่างมีสตินะคะรักตัวเองให้มากถ้าวันนี้เราทำเต็มที่แล้วนะคะ อ่าเราทำเต็มที่ในแบบของเราแล้วถึงยังจะไม่พอใจในสิ่งที่เขาต้องการเราก็ต้องหยุดตัวเองยายจ๋าบอกพี่เขาไปอย่างนี้นะคะหยุดตัวเอง ภูมิใจเถอะ เนาะเราไม่เคยทิ้งครอบครัวภูมิใจเถอะ เราทำได้มากกว่าที่เราอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำนะคะเนาะเอาตรงนี้มาเป็นพลังและสู้ต่อไปวันข้างหน้าย่อมดีกว่านี้แน่นอนนะคะแล้วก็อยากให้ครอบครัวทางเมืองไทยเนาะเห็นอกเห็นใจคนไทยไกลบ้างบ้างไกลบ้านบ้างนะคะรักลูกสาวบ้างเนาะ เออแต่ยายยายจ๋ารักยายจ๋านะคะอืมภูมิใจมากๆแม่ไม่เคยทำให้ยายจ๋าทุกข์ใจเป็นห่วงนะคะขอให้แม่ของยายจ๋าเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงมีรอยยิ้มเป็นพลังให้ยายจ๋าทุกๆวันแค่นี้ยายจ๋าก็มีความสุขแล้วนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะอยากให้ทุกคนมีพลังสู้อยากให้ทุกคนเดินหน้าสร้างฝันนะคะของตัวเองเนาะ ให้เป็นจริงนะคะแล้วฝันนั้นก็คือการดูแลครอบครัวการมีงานทำการที่ได้คนที่เรารัก และดูแลเราอันนี้ก็เป็นหัวใจแล้วนะคะสร้างความสุขทุกๆวันให้กับตัวเราด้วยหัวใจเราเนาะสู้ๆกันต่อไปนะคะ เนาะและทุกอย่างจะเคลียร์ได้ด้วยตัวเรานี่แหละทำมันเถอะค่ะพูดออกมาเถอะค่ะอย่าเก็บไว้เจ็บช้ำและนั่งน้อยเนื้อต่ำใจบางทีครอบครัวอาจจะไม่รู้สิ่งที่เราเจอก็ได้นะพูดย้ำแล้วย้ำอีกนะคะยายจ๋าไม่ได้โทษแค่ทางครอบครัวนะคะยายจ๋าบอกเลยว่าถ้าเราไม่พูดใครจะรู้ถ้าเราเลิศหรูโชว์แต่สิ่งดีๆบอกว่าให้ได้ทำได้ทุกอย่างได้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  อ่านั่นคือสิ่งที่ทำผิดนะคะแต่คนที่ทำได้ก็ดีใจด้วยเนาะยายจ๋าทำไม่ได้ยายจ๋าก็บอกตรงๆนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามยายจ๋าชีวิตอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะ